ฮ้อนโพดฮ้อนว่าค่ะ
ซ้อนสาดอย่างเย็น
ฮ้อน
ฮ้อนครับ ข่อยคือหนาว
เฮ้ยฮ้อนจนขนคิงลุกอุ้ยอย่าหอมข่อย
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่ ไปซื้อน้ำนี่มาให้ ไว้ถามอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไร orange orange อะไร orange juice หรือไง
มาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นว่าน้ำส้ม น้ำส้มปั่น orange juice
ฮ้อนจนขนคิงลุกอ่ะ
ฮ้อน ฮ้อนเอา เอาถ้วยไม่ลูกไปใส่ละ จนบ่ทันกิน ปาก เกรงใจคนล่างไง
พี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องฮ้อนคือร้อยเอ็ดบ่ฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนว่าหนาวก็หนาวโพดหนาวว่าร้อยเอ็ดน่ะฝนตกก็ตกโพดตกว่าเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
41 องศา
ถ้าเบิ่งโลด
ตอน
ถ้ายามฝนก็ฝนอีหลีถ้ายามหนาวก็หนาวอีหลีถ้ายามฮ้อนก็ฮ้อนอีหลี นี่ละเขาได้เป็นอัน ลมแดดตาย
ฮิสโตก
ฮ้อนบ่อัน
บัญญัติบัญญัติ
ฮ้อนโพดฮ้อนว่าฮ้อน นอนทางขาใส่พัดลมบันไดก็ยังบ่เย็น
ไทยสินเนี่ย ไทยสิน
บ่เย็น
ไทยสินดอก
เอา
อาใส่พัดลม
คุ้มไว้หั่นบ่ ที่เย็นเสียๆเนาะ
มันตุ่มอยู่หันดิ
ระเบิดตู้
แก๊สระเบิดเล่นล่ะ
เขามาแน่พ่อ กินกับเขาก่อน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินข้าว
กินเถอะสองสองโอ้
มาซ้ำนี่พอดี
เขาเบิด
จงไว้
เอาไว้ติดกวง
เป็นพักขวัญ
พี่น้องจ๋าหิวข้าวหลาย มื้อใดก็หิวหิว
หิวซุมื้อ
ข้าวก็ได้ ข้อยบ่เชื่อดอกว่าผู้ใดบ่หิวข้าวซุมื้อ หิวซุมื้อ ฮอดยามกินเนาะพี่น้อง
โอ้ยลืมเอาพริก เอาพริกย่ายมา
เราหยิบให้ซั่นบ่
เออทุกเทียเราให้ข่อยไปหยิบเอา
ซุมใด ไปหาหว่านแหหว่านหยังก็ระวังเลยเด้อ
เออจับบ้านถึงตาย
หึ
จอบบ้านห้อนแบบ
ว้าย
โดดลงน้ำก็เย็นอยู่
นี่ล่ะเฮ็ดให้คนไข้
อืม
อีหลี
ไอ้นี่บ่ให้ออกจาก
บ่ให้ไปไสเลย
ผมเลย ฮอดแต่9 โมง
เปิดบ้านไว้ มันออกบ่ได้ พวกนึงนี่ออกมานั่งอยู่พี่เพิ่นว่าโอ้บ่ไหวแม่ฮ้อนซั่นนี่ยังหูฮ้อนน่ะ
โหเนาะ แกก็มีชีวิตเนาะ
เปิดพัดลมให้น้องแหน่แม่ซั่น
รู้หนาวรู้ร้อนเนาะ สุดยอด เดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้ว
อืม
เล็กน้อยปิดเทอมแล้ว
นี่บ่ได้ไปแล้วไปรับวุฒิเที่ยเดียว เพราะว่าเพิ่นยังไออยู่ ช่วงเด็กน้อยปิดเทอมช่วงนี้แหละ
ระวังน้ำ
แม่น เด็กน้อยมักไปเล่นน้ำ ตายน้ำ อากาศร้อนๆจั่งซี้
เด็กน้อยกับน้ำบ่ถือกันเด้อ มันร้อนเนาะ มันเห็นน้ำมันก็อยากไปเล่น เอาซ้อนอีกคันหนึ่งอยู่นี่ไปใส่เดี๋ยว ลงเอาถิ่มซะ
เห็นบ่ช่วงนั้นน่ะเนาะ
อืม
เด็กน้อย ตั้งแต่เขาบ่ทันได้ขุดสาใหม่น่ะ เล่นว่าซั้น
ว่า หน้าฝนมากเด้อ เด็กน้อยปิดเทอมอ่ะลงเล่นได้อยู่น่ะน้ำใสพร้อม
อืม คันลึกลงบ่ได้ เด็กน้อยซะอย่างสิ
สิมีหยังไปการันตีล่ะ
ผู้เฒ่าแล่นไล่ซุมื้อ ให้เด็กน้อยขึ้น เพิ่นย้านตายน้ำ แต่บัดนั้นก็มาเล่น
ขุดใหม่พร้อมมัน ยังบ่ทันมี ขุดใหม่ประเดิมใหม่แหม
ขาวฮ้อนอยู่บ่ขาว
ก็ยังเจ้าฮู้จักบ่ เขาเจ้าเฮ็ดทางแหม เฮ็ดถนนแหมแม่ เขาเจ้าบาแหม เฮ็ดสะพานคือกัน เขาเจ้าก็บา
เฮ็ดหยังก็ซ่างเขาเจ้าบาเบิดล่ะ
สมมุติว่าเส้นนี้เขาเจ้าสิบาว่าสิเอาจักชีวิตจั่งซี้มีเด้ เห็นบ่
แม่น เขาเจ้าบาเบิดล่ะ
เพราะว่าตัวตายตัวแทนแหม ลางเทื่อเขาเจ้า มีสิ่งกีดขวาง มีต้นไม้ มีศาลพระภูมิ เขาเจ้าก็ต้องไปขอแม่นบ่ล่ะ ขอเพื่อสิ
ขุดหนองขุดหยังคือกัน
เฮ็ดทางแหม เขาเจ้าก็ขอ บัดนี้ พวกที่เป็นอันนั้นเพิ่นก็เอาหยังมาแลกก็แม่นบ่ล่ะ เห็นบ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ๆ มีคนตายแหม เขาเจ้าก็บา ลางเทื่อก็ศพสองศพ
ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ แต่ว่าแม่นอีหลี มีอีหลี เอ้า แล่นหนีหยัง ป๊าด มาดกแท้
อีหลีเด้อ บ่ได้ขี้ตั๋วนะ
อุ้ย บ่มีลมพอเม็ด ลมก็ลมแดด
โอ้ ฮ้อนครับ ไป See you again tomorrow.